เปิดเรื่องมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนร้ายในตอนที่แล้วเนี่ยโดนจับแล้วนะครับและภาพเนี่ยก็ตัดมาทางของโรงเรียนนะครับเราก็จะเห็นทั้งสามคนเนี่ยก็คือนั่งคุยนั่งกินข้าวกันอยู่นะครับและพระเอกเนี่ยเขาก็เห็นสีหน้านางเอกตอนกินข้าวนะครับประมาณว่าสีหน้าเนี่ยยังดูไม่ค่อยดีนะครับน่าจะยังคิดมากเรื่องของโจรอยู่นะครับประมาณนั้นเรื่องที่โดนแอบถ่ายพระเอกเขาก็คิดไปแบบนี้นะแล้วก็มาทางของห้องห้องสมุดเนี่ยก็เหมือนเดิมครับนางเอกเนี่ยก็ยังสีหน้าไม่ค่อยดีนะครับนะและด้วยความที่พระเอกเขาเป็นห่วงเนี่ยเขาก็เลยถามอาการไปนะครับว่านางเอกเนี่ยไม่เป็นอะไรนะเอ่อเมื่อวานตั้งแต่เกิดเรื่องนั่นนางเอกเนี่ยเขาก็ไม่ไม่เป็นอะไรนะครับประมาณนั้นเขาก็พยายามที่จะปฏิเสธไปนะครับพระเอกเนี่ยเขาก็พยายามจะถามนะแบบจริงๆนะงั้นก็ดีแล้วล่ะแต่ว่าพระเอกเนี่ยเขาก็ <laughs> ก็ยังเห็นอยู่นะครับว่าสีหน้าของนางเอกเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีอยู่ดีนะครับแล้วอยู่ดีๆนางเอกเนี่ยเขาก็เรียกพระเอกขึ้นมานะครับอันนี้ของพระเอกเหรอพระเอกเนี่ยเขาก็ตกใจนะครับเอ๊ะตุ๊กตาไหมพรมของผมที่ติดตรงกระเป๋านี่พระเอกเขาก็ถามไปนะครับว่าเอามาจากไหนเหรอเมื่อวานที่ร้านหนังสือคิดว่ามันตกตอนที่โดนผลักนะอ่าตอนนั้นเองเมื่อวานไม่มีเวลาเอาคืนขอโทษนะแล้วพระเอกเขาก็ขอบคุณไปนะครับพระเอกเขาก็รู้สึกอายๆนะครับที่ว่าเเด็กผู้ชายประมาณว่าเขาเขาก็คงคิดแหละครับว่าเด็กผู้ชายมีตุ๊กตาไหมพรมอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วในขณะที่พระเอกเขากำลังคิดอยู่เนี่ยนางเอกเขาก็พูดขึ้นมาอีกครั้งนะครับน่ารักจังเลยถักกับมือใช่ไหมอันนี้พระเอกเขาก็ตอบด้วยความร้อนรนไปนะครับเอ๊ะอ่าอืมนะน้องสาวให้มาน่ะพระเอกเขาก็ไม่กล้าจะบอกนะครับว่านางเอกเนี่ยเขาก็แบบเอ้ยผมปิดตาละ <laughs> จริงๆเหรอเอ๊ะ ทำไมถ้าเป็นทุกทีสนิทกับน้องสาวจังเลยนะต้องจบประโยคแบบนี้ออกมานี่นะน้องสาวเป็นคนให้จริงๆเหรอ นาง <laughs> เอกเนี่ยเหมือนจะเริ่ม <laughs> เริ่มบอกเนี่ยน่ากลัวแล้วนะครับ รู้สึกถึงแรงกดดันที่สุดยอดเอ่อ ทำไมเหรอตุ๊กตาถักที่มือน้องสาวทำให้เนี่ยรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยนะหรือว่ากำลังสงสัยผมเป็นคนทำขึ้นมาเองนะที่นั่งใจลอยมาตลอดเพราะว่ากำลังสงสัยว่าผมเป็นคนที่ทำอะไรอย่างนั้นแล้วพระเอกเนี่ยเขาก็เริ่มจะเก่งๆนะครับแล้วก็เริ่มนั่งหน้าซีดแล้วนะครับนางเอกเขาก็พูดขึ้นมานะครับชอบมากจริงๆสินะพี่ชายน่ะเออคงคงงั้นมั้งปกติแหละแล้วเหมือนกับว่าวิญญาณของนางเอกเนี่ยก็จะเริ่มมากดดันด้วยแล้วนะครับแล้วในขณะที่พระเอกเขากำลังรับความกดดันเนี่ยเขาก็นึกถึงนะครับว่าเออขนาดนางเอกเนี่ยก็อุตส่าห์ยอมบอกความจริงกับเขาแล้วนะครับแบบเออหลายๆอย่างแบบรู้สึกน่าอายจังที่กินมากกว่าคนอื่นอะไรประมาณนั้นแหละครับถ้าใครได้อ่านตอนแรกๆเนี่ยก็จะรู้ว่านางเอกเนี่ยบอกความจริงกับพระเอกพระเอกเนี่ยเขาก็นึกขึ้นได้นะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็บอกไปเลยแล้วกันนะครับที่จริงไม่ใช่ของที่ได้มาจากน้องสาวแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็ช็อกไปเลยนะครับ <laughs> ผมว่านางเอกน่าจะช็อกเรื่องที่ไม่น่าจะใช่ของน้องสาวนั่นแหละนะครับอย่างนั้นเหรอแต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่ต้องอายหรอกพระเอกเขาก็อืมอย่างนั้นเหรอใช่แล้วล่ะเป็นเด็กม.ปลายแล้วนี่ก็ปกตินะนางเอกเขาก็พูดขึ้นมานะครับใช่แล้วจ้าก็เป็นเด็กม.ปลายแล้วนี่ได้ของขวัญจากผู้หญิงก็ปกติจะตายไปแล้วพอพระเอกเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาก็เอ๊ะ นางเอกเขาก็เอ๊ะด้วยครับที่เห็นพระเอกเอ๊ะนะครับเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ของขวัญหรอกนางเอกก็เอ๊ะหมายความว่าไงถักเองน่ะก็ทำเอานางเอกกับวิญญาณน่ะตกใจกันเลยทีเดียวนะครับแต่เหมือนว่าทั้งสองคนเนี่ยจะเสียงดังไปนิดนึงนะครับก็อันนั้นพระเอกทำเองเหรออืมสุดยอดเลยแต่ว่าไม่แปลกเหรอที่ผู้ชายถักไหมพรมเนี่ยอ่าหมายถึงเรื่องนั้นเองเพราะงั้นเลยปิดไว้สินะก็ใช่แหละไม่เห็นจะแปลกเลยเหมือนหน้าน้องเนี่ยจะเป็นประกายอีกรอบเลยครับพระเอกเนี่ยเขาก็รู้สึกโล่งใจนะครับที่นางเอกไม่ได้คิดมากนะแบบเออนะครับนางเอกไม่ได้รังเกียจนะครับแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็เผลอพูดออกมานะครับแบบเหมือนเขาโล่งใจนะเอองั้นเหรอเป็นของที่พระเอกทำเองนี่เองฉันคิดว่าเป็นของที่แฟนทำให้ซะอีกเขาก็หลุดปากพูดออกมานะครับแล้วพระเอกเขาก็พูดออกมานะครับว่าอย่างผมไม่มีทางมีแฟนหรอกแล้วนางเอกเนี่ยเขาก็พอได้ยินคำนั้นเนี่ยเขาก็ขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ใช่อย่างนั้นสักหน่อยเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเหมือนน้องจะเหมือนน้องจะเริ่มเริ่มแบบเริ่มหลุดขึ้นมาออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็นั่งเขินนะครับแล้วในขณะที่ทั้งสองคนกำลังนั่งเขินเนี่ยเอ่อเพื่อนพระเอกเนี่ยก็เดินเข้ามาเรียกพระเอกพอดีนะครับก็แล้วก็โดนบรรลักษ์เตือนไปนะครับแบบโทษฐานที่เสียงดังทั้งสามคนนะครับก็ที่เดินมาก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับก็อยากจะมาให้ช่วยเรื่องเรียนนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับประมาณนั้นแต่ว่าเหมือนวิญญาณของนางเอกเนี่ยจะไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่เพราะว่ามาขัดพระเอกกับนางเอกนะครับแล้วก็จบไปด้วยเครดิตนะครับเป็น โอ้โหเป็นเครดิตที่อ่ะรีบๆจบแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับว่าไปแล้วครับสวัสดีครับเครดิตสุดยอดจริง